อะไรวะ เฮ้ย นี่ห้องเทรด เอ้ยทุยนี่ห้องแนะนำตัวเทรดกันทุกที่เลยหรือไง ฮะ อยากได้ที่หาผลปีศาจว่ะ เอ้า Robux พอ โอ้โห Robux ครั้งนี้เหลือเหลือ ขอแนะนำลาวาบัคบริการเติม Robux เริ่มต้นเพียง 17 บาทเท่านั้น อีกทั้งยังมีของต่างให้คนเลือกซื้ออีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น game pass Blox Fruit King Legacy และ All Star Tower Defense และยังมี ID ไก่ตันที่เลือกซื้ออีกมากมาย ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยครับอยู่ในเกม Roblox แบบที่มีชื่อว่า Blox Fruit นะครับ โอเค วันนี้เรากลับมาในคลิป Blox Fruit นะครับ ก็ตามเมื่อหลายคลิปที่แล้วเลยนะ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาตั้งโพลใน Discord แล้วใครที่ได้นะครับ ผมจะเปิดให้เทรดนะครับ ให้เทรดที่หาผลปีศาจนะครับ กิจกรรมนะครับ เปิดเนี่ยจะสิ้นสุดก็คือวันที่ช่องผมเนี่ยครบ 90,000 Subscriber นะครับ ใช่ครับผมครบ 90,000 Subscriber นั่นเองนะครับ ระยะเวลานะผมก็ตั้งไว้ประมาณสัก 7 วันแล้วกัน 7 วัน 1,000 sub ผมจะทำได้ไหมวะ ผมไม่รู้นะครับ ถ้ามันไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ผมจะตั้งไว้7,000 sub ถ้ามันถึงเร็วกว่านี้ผมก็อาจจะพลิกผู้ชนะเร็วกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปโลกที่ 2 ก่อน Middle Tower เออ Tower Middle Town นะครับ เดี๋ยวเราไปโลก 2 กันก่อนนะครับโอเคครับ เรามาที่โลก 2 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปที่คาเฟ่กันต่อนะครับ ผมมีที่หาผลปีศาจนะครับที่เราได้คุยกันไว้เมื่อหลาย part ที่แล้วนะครับ ครบ 90,000 subscribe นะครับตามที่บอกไปเดี๋ยวผมจะทำการเปิดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมเปิดตั้งแต่คลิปนี้เลยเดี๋ยวคลิปนี้เปิดโพลให้ดูเลยนะคลิปนี้เดี๋ยวเปิดโพลให้ดูเลยเนาะอือฮึแล้วก็มีคนถามว่าพี่ครับมีคูณ2ไหมดาบโยรุมี mastery คูณ2เงินคูณ2เรือเร็วอะไรไหมผมไม่มีนะ ผมไม่มีนะมีที่หาผลปีศาจนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ต้องเม้นคลิปนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปเม้นใน Discord ทีเดียวเลยนะ โอเคปะนะเจ้าผลอะไรมาแลกก็ได้นะครับ เจ้าผลอะไรมาแลกก็ได้นะครับ กับที่หาผลปีศาจอันนี้นะครับ นะ โอเค เดี๋ยวเราตัดไป Discord ดีกว่านะคลิปนี้มาสั้นๆนะครับ ได้ใจความนะยังไม่มีข่าวอัปเดตเลยนะครับ มีแต่ spoil ออกมานะ ผมรอเล่นอัปเดตเนี่ย จนตัวสั่น <laughs> จนตัวสั่นเลยเหรอผมรอเล่นนานจริงๆเลยสำหรับอัปเดตอ่ะ เออ ผมอยากจะให้เกมมันอัปเดตนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป Discord กันดีกว่า โอเคตอนนี้เราอยู่ใน Discord นะครับแต่ว่าไม่ใช่ Discord ของช่อง ZeroGhost นะครับเป็นของ Blox Fruit นะครับแวะมาดูนิดนึงนะนี่ มีคนบอกว่า พี่ครับคือเอา game pass มาแลกเนี่ยไม่ค่อยมีใครเอา game pass มาแลก game pass หรอกครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นสายฟรี นะครับมันมีนะนี่ไง มันมีนะครับนี่คนนี้ก็เป็น mastery คูณ2นะผลมังกรผลโมจิ2ผลเงานะครับแลกกับที่หาผล นะครับมันก็มีนะครับแต่ว่ามันเป็นส่วนน้อยอ่ะ มันเป็นส่วนน้อย นะครับ นี่ครับนี่ก็มีนะครับนี่ เห็นไหม เดี๋ยวผมลองหาก่อนแต่มันน้อยจริงมันน้อยจริงมันน้อยแบบมันน้อยมากครับคนที่จะเอาผลเอา game pass มาแลกกับ game pass นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเอาผลมาแลกเป็น game pass กันแทน นะครับ ส่วนใหญ่คนที่เขาแบบเติมซื้อ game pass ได้แล้วเนี่ยเขาก็ ซื้อ game pass ให้ตัวเองไปเลยนะเขาไม่ต้องการที่จะไปแลกต่อ อันนี้คือความคิดของผมนะ แต่ก็น่าจะใช่แหละมั้งคนที่เขามีตังค์ซื้อ game pass เขาคงซื้อ game pass ไปเลยคงไม่เอามาแลก <laughs> มันก็เป็นเรื่องปกติหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูห้อง quest dragon สิ ก็ไม่ค่อยมีอะไรที่ perfect เท่าไหร่นะ <laughs> ไม่ค่อยมีอะไรคุ้มค่านะ เดี๋ยวผมขอเลื่อนดูนะเลื่อนดูพร้อมกันนะเผื่อเจออะไรคุ้มๆนะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ไม่ค่อยเจออะไรคุ้มๆนะ ไม่เป็นไรโอเคครับใครที่จะร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็เข้า Discord ZeroGhost มาที่ใต้คลิป นะครับผมเข้ามาแล้วเนี่ยรบกวนอ่าน ด้วยนะครับเนี่ยข้อมูลยศต่างๆนะครับวิธีการได้ก็คือให้ขอยศที่ห้องขอยศที่ห้องนี้นะครับนี่ ฮะ นี่ห้องขอยศ ห้องขอยศทำไมถึงมีคนมาเทรดผลปีศาจ อ่ะเดี๋ยวผมให้อันนี้เขาอ๋อเอามีคนให้แล้วนี่ ทำไมมีแต่คนมาเทรดในห้องขอยศ เดี๋ยวผมแอดเฮียก่อน พบเห็นคนเทรดในช่องนี้ โดนลบทุกกรณีนะครับ ตั้งแต่ ตอนนี้ เป็นต้นไป ผมบอกทุกคนเลย อันนี้คือห้องขอยศนะครับไม่ใช่ห้องเทรดนะ นี่ครับห้องเทรดอยู่ตรงนี้นะครับเทรดผลปีศาจหรือ game pass นะครับอยู่ตรงนี้นะนี่ ตรงนี้สามารถเทรดได้นะครับแล้วก็เนี่ยขึ้นขายเนี่ย25 วอ35 วออะไรเนี่ยปะเดี๋ยวผมลบ นะครับ Discord ผมเนี่ยไม่มีการซื้อขายผลปีศาจนะครับมีเฉพาะ trade นะครับเนี่ยขายผลบิ๊กมัมแบบ trade เนี่ยลบครับ ลบไปหมดนะแอดมินฝากจัดการด้วยนะครับถ้าแอดมินดูคลิปนี้อยู่ฝากจัดการด้วย นะครับไม่ให้ขายทุกกรณีนะครับยกเว้น ขายของปลอดภัยนะครับนี่ยกเว้นคนที่มียศตรงนี้นะครับสามารถเปิดรับหรือว่าขายของอะไรได้ นะครับตรงนี้เท่านั้นนะย้ำว่าตรงนี้เท่านั้นนะครับที่สามารถซื้อขายได้ นะ โอเค วิธีการร่วมกิจกรรมนะครับเข้า Discord นี้มาแล้วนะครับก็ไปที่ห้องกิจกรรมนะครับหรือถ้าคุณเพิ่งเข้ามานะครับสามารถแนะนำตัวได้ที่ห้องแนะนำตัวตรงนี้นะครับ แนะนำตัวมึงก็ยังเทรดผลกันอะไรวะ เฮ้ย นี่ห้อง trade เอ้ยทุยนี่ห้องแนะนำตัวมึงจะ trade กันทุกที่เลยหรือไงฮะ เดี๋ยวผมขอดูห้องพูดคุยดิมี trade ไหมอ่ะกูว่าละ มีเหมือนกัน เอ้ยมีมเนี้ยฮาด้วยมีมเนี้ย
Yo, Arab, I really.
มัด เอาไว้มัดหัวเอาไว้กันปวดหัวใครที่ตามข่าวก็จะรู้นะครับว่ามันมีอะไรกันนะ มาห้องกิจกรรมตรงนี้นะครับห้องกิจกรรมตรงนี้ นะครับนี่ตรงนี้ผมก็เคยเล่นกิจกรรมไป แล้วนะครับเป็นแจกดาบโยรุเมื่อเดือนที่แล้ว นะครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นที่หาผลปีศาจ นะครับเดี๋ยวผมขอตั้งโพลนะครับเป็นG start นะครับ มันต้องเขียนอะไรก่อนวะ7 วัน โอเคก็ตามที่บอกไปนะครับเดี๋ยวผมขอตั้งโพลมาตามที่บอกไปนะครับถ้าครบ 90,000 ซับก่อน7 วัน ผมก็จะทำการเดี๋ยวขอเป็น10 วันดีกว่าครับ10 วันดีกว่า ถ้า 90,000 ซับก่อน10 วันเนี่ยผมจะทำการ pick ผู้โชคดีเลยโดยการพิมพ์ว่าทับ GN เลยเอ้ยอัศเจรีแล้วก็ GN เลยครับก็คือจะได้ผู้โชคดีตอนนั้นเลยนะครับแต่ถ้า10 วันแล้วเนี่ยยังไม่ครบ 90,000 Subscribe นะครับก็จะให้มันสุ่มตามอัตโนมัตินะครับ ย้ำอีกทีวิธีการเล่นไม่ต้องเม้นใน YouTube นะครับเข้า Discord ใต้คลิปมานะครับเดี๋ยวผมแปะไว้ในความคิดเห็นด้วยนะครับแล้วมาที่ห้องกิจกรรมนะครับมากดตรงนี้เดี๋ยวผมตั้งให้ดูอีกรอบ G start นะครับ10 วัน ผู้โชคดี1คนนะครับแล้วก็ แลกที่หาผลปีศาจ เอาผลอะไรมาแลกก็ได้ ฉลอง 90K ผู้ติดตามมันกดบล็อกไม่ได้นะครับต้องเขียนอย่างนี้นะครับ กดเลย นี่นะครับ เพียงแค่คุณกดตรงนี้ คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นรับที่หาผลปีศาจแล้ว นะครับ ทำไมมีหนึ่งด้วยอ่ะ ทำไมมีหนึ่ง มันแก้ไขข้อความได้ไหมอ้าวไม่ได้อ่ะลบลบลบเอาใหม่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 เพราะว่ายังไงผมยังไม่ได้กดทุกคนนะครับ G start เอ้ยเดี๋ยวดิ G start 10 วัน ที่หาผล แรกที่หาผลปีศาจ เอา ผลไรมาแลกก็ได้ครับ ฉลอง 90K ผู้ติดตาม นี่นะครับไป รอบนี้ของจริงแล้วนะ กดตรงนี้นะครับ เอาให้มีใครมากดเพิ่มอีก2คนเอ๊ะมีใครมากดเพิ่มอีก3คนไม่รู้ everyone ฉลองคลิป 90K ผู้ติดตามนะครับ กดได้ตรงนี้เลย หรือจะ รอดูวิดีโอ ก็ได้นะครับโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมมาร่วมสนุกกิจกรรมกันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ไปครับผมเย้